โรงเรียนบ้านใหม่โชคชัย เป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน และมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 70 คน ตั้งอยู่เลขที่ 95 บ้านใหม่โชคชัย หมู่ที่ 2 ตำบลตาดควัน อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย ภายใต้บริหารงานโดย นายโชติวุฒิกาขัด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใหม่โชคชัย การบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียนโรงเรียนบ้านใหม่โชคชัย ด้วย 6H โมเดล ภายใต้วงจรคุณภาพ PDCA วิธีการดำเนินงานบริหารหลักสูตรสถานศึกษา แบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอน ซึ่งดำเนินการภายใต้การบริหารโรงเรียนเป็นฐาน บริหารงานแบบมีส่วนร่วม และบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขั้นที่ 1 การเตรียมความพร้อม แต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตรสถานศึกษา อบรมครูและบุคลากรทางการศึกษา ประชุมผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ผู้บริหารสถานศึกษา ครู บุคลากร ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ตัวแทนนักเรียน ได้แสดงความต้องการและสาระเพิ่มเติมของหลักสูตร เครื่องมือที่ใช้คือ แบบสัมภาษณ์ แบบบันทึกแหล่งเรียนรู้ บันทึกการประชุม ขั้นที่ 2 ขั้นดำเนินการมี 2 ระยะ ระยะที่ 1 การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โดยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ระยะที่ 2 คือการนำหลักสูตรสถานศึกษา ไปใช้ในกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเน้นการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยการให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติจริง และการกำหนดผลลัพธ์ของผู้เรียนให้สัมพันธ์กับตัวชี้วัด และจุดประสงค์ปลายทาง รวมถึงสมรรถนะที่ต้องการพัฒนาผู้เรียน โดยในขั้นนี้จะมีการนิเทศ ติดตาม ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จากคณะกรรมการบริหารหลักสูตร ที่สถานศึกษาได้แต่งตั้งขึ้น เครื่องมือที่ใช้ได้แก่ 1. การตรวจสอบแผนการจัดการเรียนรู้ 2. แบบบันทึกการนิเทศ โดยคุณครูทุกท่านนำหลักสูตรไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ ที่เสริมสร้างสมรรถนะ 5 ด้าน ความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด ความสามารถในการแก้ปัญหา ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต และความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ทั้งนี้การบริหารจัดการของโรงเรียนบ้านใหม่โชคชัย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ขั้นที่ 3 ขั้นประเมินและการให้ข้อมูลย้อนกลับ ขั้นนี้เน้นการประเมินหลักสูตรสถานศึกษา จากฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ครูผู้สอน ผู้เรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา เครื่องมือที่ใช้คือ แบบประเมินผลการใช้หลักสูตรสถานศึกษา ผลการดำเนินการ โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่เอื้อต่อการพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน นำไปสอนได้จริง และส่งผลให้ผู้เรียนทุกคนมีผลการประเมินสมรรถนะของผู้เรียน บรรลุเป้าหมายสถานศึกษา คะแนนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ ทุกกลุ่มสาระทางการเรียนรู้ บรรลุตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ผลการประเมินความพึงพอใจของผู้ที่เกี่ยวข้อง อยู่ในระดับมากที่สุด และความภาคภูมิใจของโรงเรียนบ้านใหม่โชคชัย ที่ได้รับรางวัลทางด้านวิชาการในระดับต่างๆ เป็นที่ประจักษ์ดังนี้ ได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 และคณะกรรมการขับเคลื่อนหลักสูตร ด้านทุจริตศึกษาจังหวัดเชียงราย เป็นโรงเรียนต้นแบบที่มีการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ได้รับการประเมินผลวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในโครงการยกระดับคุณภาพโรงเรียนขนาดเล็ก และโครงการพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อพัฒนาท้องถิ่น โดยใช้สมรรถนะเป็นฐานระดับเหรียญทอง จากคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัล มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 คะแนนเฉลี่ยทั้งสองด้าน อยู่ในระดับคุณภาพดี จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 ปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัล มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 คะแนนเฉลี่ยรวมทั้งสองด้าน อยู่ในระดับคุณภาพดีมาก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 ปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัล มีคะแนนเฉลี่ยรายวิชา 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้ สูงกว่าระดับประเทศ ในการทดสอบทางการศึกษาระดับขั้นพื้นฐาน O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 ปีการศึกษา 2566 เป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตั้งแต่ร้อยละ 50 ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านใหม่โชคชัย จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการเรียนรู้ผ่านกิจกรรม ส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม มีทักษะชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เรียนดี มีความสุข